วันนี้เป็นวันที่สองของทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับหลังจากเดินทางมาถึงประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกลุ่ม บี นัดแรกในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ ซาอุดิอาระเบียที่สนามคิงฟาฮัดอินเตอร์เนชั่นแนลโดยในวันนี้นะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยได้ให้นักเตะพักผ่อนตลอดทั้งวันก่อนจะลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นครับ
หลังจากที่ทัพนักเตะทีมชาติไทยเสร็จสิ้นการเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์และเดินทางมาถึงกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงค่ำวันนี้และเข้ารับประทานอาหารร่วมกับนายดนัยเมนะโพอุปทูตณกรุงริยาดซึ่งได้กล่าวต้อนรับนักเตะช้างศึกจากนั้นได้เดินทางไปโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลซึ่งเป็นสถานที่พักของนักเตะทีมชาติไทย ล่าสุดในวันนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ให้นักเตะพักผ่อนตลอดทั้งวันก่อนมีโปรแกรมเดินทางไปฝึกซ้อมในช่วงเย็นตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับประเทศไทยประมาณห้าทุ่มครึ่งที่สนามอัลริยาดคลับซึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมที่พักประมาณสามสิบนาทีโดยกุนซือทีมชาติไทยกล่าวว่าการฝึกซ้อมในวันนี้จะเน้นการทบทวนแท็กติกเป็นหลัก
เราได้ วางแผนกันนะครับเตรียมทีมกันมาพอสมควรแล้วฉะนั้นเหลือเหลือแต่ แมตช์แข่งขันแค่นั้นเองเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปซ้อมที่สนามนะครับมีเวลาอีกสองมื้อนะครับ
สภาพอากาศเป็นห่วงไหมครับในเรื่องของ
พี่ว่าอากาศที่นี่รู้สึกว่าหายใจโล่งโล่งกว่าที่กาตาร์อาจจะเป็นเพราะเรามาปรับตัวหลายวันแล้วนะครับ ก็ห่างกันแค่สององศาที่มันเพิ่มขึ้น จากเดิมที่ อยู่กาตาร์ประมาณสักสามสิบเก้า สี่สิบนะแต่ที่ซาอุก็สี่สิบสอง สี่สิบสามสลับกัน อาจจะถึงสี่สิบห้าด้วยนะครับก็ก็คิดว่าเด็กๆทุกคนก็ เขาเรียกว่าได้ได้ได้ปรับพอสมควรแล้วนะครับเย็นนี้ก็จะทบทวนแท็กติกวิธีการเล่นแล้วก็เกมรุกเกมรับนะครับนะเพื่อให้ เกิดความมั่นใจนะใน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 ทีมด้วยนะครับแล้วก็ ก็เป็นเรื่องปรับสภาพร่างกายนะด้วยนะครับแล้วก็จะเช็ค เขาเรียกว่ารีเช็คทุกคนว่าสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ โอเคนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรา
ส่วนโปรแกรมในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมลงเล่นกับซาอุดิอาระเบียในวันที่หนึ่งกันยายน กอมภักดิ์ พรหมเลขาถ่ายภาพธรรมวัฒน์เอกฉัตรรายงานจากกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียครับ